ฮัลโหล สวัสดีตอนบ่ายนะคะทุกคน ตอนที่ ไม่ใช่ ไม่บ่าย ตอนเที่ยงนะคะ มะลิก็ได้มะพร้าวมาสองลูก มากินดับกระหาย ร้อนมาก คิ้วก็คือบ่งามปานใด ทาคิ้ว หลังจากที่ทำคลิปตากแดด ทำคลิปตากแดดนะคะ ขึ้นไปร้องเพลงปลายฟ้ามาแล้วก็เลยจะเหงื่อออกเต็ม ก็จะมาแต่งหน้าใหม่ แต่งหน้าแต่งตาใหม่เพื่อจะไปผ่ามะพร้าวนะคะ เหงื่อออกเต็มเลย มาแต่งหน้าใหม่ เพราะว่ามันเหงื่อออกเต็ม มาแต่งหน้าใหม่นิดนึง ก็มาแต่งหน้าใหม่ เพราะว่าเหงื่อออกทุกคน ก็มาแต่งหน้าใหม่แล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรก่อน แล้วก็จะไปกินน้ำมะพร้าว แล้วก็ทำต่อนะคะ ทำภารกิจ ทำคลิปต่อนะคะทุกคน เราไปแกะมะพร้าวกันดีกว่าค่ะ เราไปแกะมะพร้าวกันนะคะทุกคน ชึบ แล้วก็ล้างมะพร้าวก่อนนะทุกคนเนาะ แล้วก็ล้างก่อน นี่ก็เอามะพร้าวมาล้างก่อน ขออนุญาตล้างมะพร้าว ล้างก่อน ไม่รู้จัก ก็ล้างมันก่อนนะ เพราะว่ามันหล่นลงพื้นมันก็อาจจะสกปรกนะคะ ล้างก่อน จะทำยังไงดี นี่ใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีมีดผ่า เขาทำอย่างนี้ไหม เนี่ย ครกนี้ไว้สำหรับปอกมะพร้าวนะคะ มีหลายใบ ได้กินไหมวันเนี้ย เดี๋ยวพี่น้อง อุ้ย มะพร้าวปลูกเองนะคะที่สวน ได้กินบ่เนาะมื้อนี้ วิธีการปอกมะพร้าวก็ปอกอย่างนี้ไหม ชึบ ว้าว จะได้กินไหมทุกคน วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย ลูกกัดคอ ก็เนี่ย ยังไม่ได้ อีกนิดนึง นี่ ได้น้ำแล้วทุกคน ได้น้ำแล้วนะจ๊ะ ได้กินน้ำมัน ไม่น้ำมันไหล แล้วก็เอาออก เอามีดออก นี่ กินน้ำ ได้กินน้ำแล้วนะคะ ได้น้ำมันแล้ว แต่มันยังมีข้างในอยู่นะ เห็นไหม เยอะอยู่นะใน เนี่ย โอ้ วันนี้เราจะได้กินไหมนะเนี่ย โอ๊ย มดหรือเปล่า วันนี้จะได้กินบ่ล่ะจ้าพี่น้อง อุ้ย นี่ มีน้ำอยู่นะ โอ้ กว่าจะได้กินนะคะ ไม่ธรรมดา โอ้ my god อ่ะ เอ้ย สำเร็จ กว่าจะได้กิน โทรศัพท์เปียกหมดเลยนะคะ ต้องไปเช็ดโทรศัพท์ก่อน